ครับก็มาพบกับอีกหนึ่งม้าที่จะ ส่งหรือแข่งชิงถ้วยยอดม้าแข่งในปีนี้เนี่ยเบอร์ไหล เค เก้า หนึ่ง หก นะครับนี่คือม้าวุฒิดีเด่นนะครับสังกัดคอกอามามินะครับเจ้าของคือคุณวุฒิกินสุคนนะครับ ซึ่งมีพี่แก่เป็นเทนะครับคุณชาติชายนะครับแจ่มสวัสดิ์นะครับ ก็ให้ สัมภาษณ์ไปเมื่อคราวก่อนแล้วแต่ครั้งนี้เรามา สัมภาษณ์คนเลี้ยงมั่งนะครับถึงความสมบูรณ์การฟิตซ้อมนะครับนี่คือม้า ลักษณะดีตัวหนึ่งนะครับอายุอานามนะครับ รีระสมส่วนม้าเก่งๆนะครับส่วนมากก็จะยืนอย่างนี้แหละครับดูกันไว้นะครับนี่คนเลี้ยง ขณะนี้ความสมบูรณ์ประมาณเท่าไหร่ครับพอจะตอบได้ไหมดีขนาดไหนดีมาก นะครับ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนะครับนี่คนเลี้ยง การกินอยู่เลี้ยงง่ายไหมครับ
ง่ายครับ
ง่ายนะครับเป็นม้าเลี้ยงง่าย จากน้องเป็นคนเลี้ยงใช่ไหมก็ช่วยพี่แก่ดูแลด้วยนะครับ คาดว่าในในการแข่งที่จะถึงเนี่ยวันที่สามสิบที่จะมีขึ้นที่สนามไทยเนี่ย พอพอจะบอกไหมว่าจัดใครเป็นผู้ขี่
ตอนนี้ยังไม่ทราบครับ
ฝีเท้าโชว์ข้างหลังนะครับ รับน้ำหนักขนาดนั้น ไม่มีปัญหาอะไรสำหรับม้าตัวนี้อยู่ที่จังหวะการขี่เท่านั้นนะครับเพราะเทรนเนอร์ได้บอกผมมานะครับว่าไม่ต้องขยายความให้มากม้าตัวนี้นะครับมีทั้งต้นทั้งปลายครบเครื่องนะครับในการชิงชัยถ้วยนะครับครั้งนี้ถือว่าหนึ่งปีมีครั้งแข่งได้ครั้งเดียวอีกด้วยวันนี้สีสันนะครับความสมบูรณ์ก็ไม่ด้อยกว่าครั้งที่แล้วนะครับแต่ครั้งนั้นมันก็อาจจะอยู่จังหวะม้าออกซองเท่านั้นนะครับดังนั้นถ้วยนี้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับโชควาสนาบารมีอะไรทั้งนั้นแต่เป็นถ้วยของการพิสูจน์ว่าการเทรนเนอร์การ วางจังหวะและผู้ขี่นะครับจะมากอบกันในวันนั้นใครอยากรู้นะครับไปเชียร์กันสามสิบมิยอดูความสมบูรณ์ครับสีสันตอนนี้สมบูรณ์มากนะครับผมบอกขอบอกเลยนะครับจับเนี่ยนะครับจับต้องดูได้และเป็นม้าซึ่งเลี้ยงดูง่ายครับยืนกันจัดจ่าวุฒิดีเด่นนะครับเบอร์ไหลได้บอกไปแล้วนะครับเป็นม้าฝีเท้าค่อนข้างจะ sprinter มากนะครับนี่ครับสีสันเนื้อตัวความสมบูรณ์นะครับ นะครับ กีบข้อขานะครับกล้ามเป็นมัดมัด มองกันเอาเองนะครับอยากรู้ต้องไปพิสูจน์ครับ แล้วไปดูกันสามสิบมิยอที่สนามไทยนะครับวันนี้ พลเอกบุญเลิศแก้วประสิทธิ์ส่งเรามานะครับ ให้ทุกท่านได้ชมกันเลยนะครับว่าม้าตัวไหนจะเป็นยอดม้าของเมืองไทยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สามสิบมิยอที่สนามไทยนางเลิ้ง นะครับ หนึ่งปีดูม้าเก่งๆแล้วก็วิ่งได้ครั้งเดียวใครจะเป็นยอดม้าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับนะครับวันนี้เราเห็นกันแล้วดูดูกล้ามเนื้อนะครับเป็นม้าที่โอ้สรีระสมส่วนเลี้ยงง่ายนะครับผ่านมาแล้วครับ อ่าบอกกันไปเลยนะครับไปเชียร์กันหน่อย ไปเชียร์กันหน่อยครับ <laughs> วุฒิดีเด่นครับ <laughs>